ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับเพื่อนๆทุกท่าน กับ แอดหนุ่ยพบกับผมแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวย วันนี้มาพบกับผมกับลูกทุ่งกลองยาวยาวยาวนะครับแม่นเหนือคำบรรยาย งวดใหม่นี้นะครับ สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะ หนาวพูดถูกพูดผิดนะ <laughs> เอามาดูหน้าหนึ่งเลยที่ว่าแม่นนะ ไม่ต้องดูหน้าอื่นดูหน้านี้ก็จบกันเลยว่าอย่างนั้นนะ <laughs> มาที่มหาโชคตารางมหาโชค สามสี่หกเก้าศูนย์ นะ มาดูบน บนงวดนี้เขาดึงเด่นไปที่สองสามหก นะมีสามกับหก เลขค่อนข้างจับสเปะสปะหน่อยนะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่นะครับดูจากนี่นะ สองสามหกแต่ตรงนี้มีหกตัวเดียวนะ มีสามอยู่หลักหน่วยปกติวางหลักสิบนะครับ <coughs> ล่างสามห้าเก้า สามห้าเก้านะมีสามกับเก้า แชมป์นะบนและล่างอยู่ที่สี่เก้าแล้วก็หก ถ้าดูอย่างนี้ก็มองไปที่หนึ่งตัวสองตัวนะครับ หนึ่งตัวและก็สองตัว นะครับ ปิยรมอยู่ที่บนสาม กับแปด ล่างสองกับเก้าพูดง่ายๆสองสามเก้าแปดสองสามเก้า อยู่ที่เก้านะ อยู่ที่สาม เลขอยู่ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะ อยู่ที่สามอยู่ที่หกและก็อยู่ที่เก้า อยู่ที่สามอยู่ที่หก แล้วก็อยู่ที่เก้านะเก้าไม่มีดึงเด่นนะครับ มาอยู่ตรงนี้นะดึงเด่นนะ ตัวเดียว ดูงวดที่ผ่านมาหน้านี้ทำความเข้าใจหน้านี้แล้วก็จะได้รู้หมดเลยนะ งวดที่ผ่านมาดู สามห้าแปดนะ แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ นะแปดห้าตัวไม่เข้าเลย หวยออกไปที่ศูนย์เก้ากับห้าหนึ่ง ห้าห้านะ แล้วก็ห้าเลขออกไปที่ห้าหนึ่งนะครับ ตรงนี้ศูนย์เก้าตรงนี้ห้าหนึ่งห้าหนึ่งนะห้าหนึ่งนะ นี่ถึงอยากจะให้ทำความเข้าใจหน้านี้นะ มันมาทางเลขล่างนะสองตัวเลยนะหลักหน่วยและหลักสิบ ห้า ส่วนเก้าอยู่ตรงนี้นะ เอามาดูนะครับมาดูงวดนี้ หกนะ อยู่ทางเลขล่างนะ หกก็บนมีบ้างนะเก้าก็หกและเก้านะผมว่างวดนี้เด่นสุดๆนะสำหรับลูกทุ่งกลองยาวนะครับ นายแน่มากสี่ หกเก้านะครับนี่ กลองดำอยู่ที่สี่หกเก้าเช่นกันนะครับนี่อาจารย์ ตุยละตุยนะหกนะครับรวยและสี่กับหก นะครับแชมป์ชิงแชมป์อยู่ที่สามกับหก หกนะครับงวดนี้ หกกับเก้า ไม่รู้ละ นะ งวดที่ผ่านมาก็เข้านะเข้าตัวเด่นนะครับ เอามาดู ฝั่งนี้จะได้เข้าใจ สวัสดีหกกับเก้านะครับตัวเด่นเน้นไปที่หกถ้าหกมาดูตรงนี้เลยนะครับ ตัวรองอยู่ที่สามนะครับ ลองคิดอยู่ที่สี่ห้าเจ็ดศูนย์ เหนือดวงอยู่ที่ศูนย์กับสี่นะครับ ดูตรงนี้หน่อยนึงนะครับเอามาเปรียบเทียบกัน ไม่งั้นเราก็จะไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่ ห้าหนึ่งนะครับ สิทธิ์ลองคิดไม่ติดห้าเลยนะมาติดเก้า มาดูทางนี้หน่อยนายแน่มากเข้าไปที่ห้าหนึ่งนะครับรวยและห้าหนึ่งนะครับนี่ นะ เอางวดนี้ สี่กับหก ในใจผมชอบไปทางเลขหกนี่แหละเพราะอะไรมันมีเยอะอะ รู้สึกเขาจะให้หกหมดเลยนะมั้งเนี่ย นะหกศูนย์หกหนึ่งหกห้าหกแปด หกสามหกห้าหกเจ็ดนะ รูดหกนะครับสำหรับ ลูกทุ่งกลองยาวรูดหกนะครับ ถูกไม่ถูกแม่นไม่แม่นไม่รู้นะแต่ผมว่ากันไปตามตัวเลขนะ ว่าว่าไปตามอาจารย์ที่เขาให้มาเช่นเดียวกัน ส่วนใครจะรอวิเคราะห์ก็ไปดูรอท้ายๆนะ รอท้ายๆนู่นแหละใกล้ๆวันที่สิบสี่ สิบห้านู่นแหละนะ สามกับเก้านะบน ดึงเด่นไปที่หก ข้อมูลบนชุดนี้ก็อยู่ที่สี่ ห้า เก้าในระหว่างเก้ากับหก หกกับเก้านะครับ อาจารย์ แหวนนะแหวน หลังศาลา สี่ห้าเจ็ดแล้วก็ เก้า ตัวนี้ก็แม่นนะ แต่แกไม่มีหกนะแกแกเน้นเก้านะครับ ดูดูดูทีละคู่แล้วผมจะได้ เอา มาให้ดู ข้อมูลล่างดึงห้านะห้าศูนย์ห้าสามลูกทุ่งกองยางตัวนี้เป็นสาม สามหกและเก้านะครับงวดนี้ ของลูกทุ่งกลองยาว งวดที่ผ่านมาตรงนี้เป็นห้าเข้าห้าหนึ่งนะครับตรงนี้ไม่เข้า ลุงแหวน เข้าไหม ไปที่ศูนย์ ไปคนละทางเลยนะครับไปคนละทางเลยนะ แต่งวดนี้ ยังติดตัวเดียวกันคือเก้านะ เก้าหน้านี้เน้นเก้านะครับ เศรษฐีแจ็คพอตสามกับหกนะครับนี่สามกับหกส่วนเอกลิขิต สองสามหก พูดไปแล้วก็ดึงสามกับหกนะก็ยังเหมือนกับกลุ่มอื่นๆนะครับ บาสเกตบอล สามกับไอ้หกกับเก้านะครับดูดีนะครับ ก็ยังเน้นไปที่หกเช่นเคยนะครับเน้นฟันไปที่เลขหก อินซีแดง นะครับ ผมชอบไปทางเลขล่างนะของสำหรับอินซีแดงนะ มาที่สาม สี่ หกและเก้าเพราะฉะนั้นท่านใดที่ เน้นไปที่สาม หก เก้าเนี่ย ดึงไปทางล่างครับล่างและบนนะนะ <laughs> มันมีสาม หกกับเก้าเลยนะสามเขาให้บนและล่างนั่นแหละสาม หกเนี่ยสาม หก เก้านะ น่าจะไม่ผิดนะแต่ไม่รู้ตัวไหนจะเข้า มา เลิกวันรวย นะครับอันนี้ดาวเด่นนะเลิกวันรวยอยู่ที่บนสองสามเก้าดึงสามนะล่างสี่ห้า สี่หกศูนย์เลขเลขคู่กับเลขคี่นี่แหละนะสามหกและเก้า สามและหกนะครับ ดูตรงนี้หน่อยนะจาก งวดที่ผ่านมาสามห้าแปดนะเข้าห้าหนึ่งนะ ตัวที่ ที่คิดว่าน่าจะให้ดูนะ เทียบกันหน่อย ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นเลขสามนะ ที่เขาดึงเนี่ยแหละ สามศูนย์สามแปดแล้วก็สามห้านะครับ งวดนี้นะ คงไม่คงไม่เข้าสามหกละมั้ง <laughs> นะสาม กระดาษมันบางผมพยายามเปิดให้ดูทุกหน้านะมันก็เลยช้านะขออภัยด้วยกันแล้วกัน งอสำราญสามกับเก้านะสามกับเก้า ดาวจักรวาลหกกลายเป็น เศรษฐีพันล้านสี่หกและเก้า ดูตัวนี้นะ กลับมาเดินนะ หลังจากที่ห่างหายไปปีที่แล้วนะหก นะ เนี่ย ปีนี้เริ่มเข้าเศรษฐีพันล้านเข้าไปที่ห้าหนึ่งนะครับ นะ งวดนี้ผมว่าน่าจะเอียงไปทางเลขหกหรือเปล่านะ ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าท่านใดชอบอยู่ก็จัดเลยนะ ถ้ายังไม่ชอบอยู่ก็มันจะมีตัวรองอยู่ที่เก้ากับสามนะครับในเล่มนี้นะ แต้มลีลาหกกับเก้านะ เด่นดีเด่นดังดี หกกับเก้า หกกับเก้านะ ตัวนี้ก็ดีนะงวดที่ผ่านมาเข้าดีเด่นดังเข้าไปที่ห้านะครับ เข้าไปที่ห้าหนึ่งนะครับ พูดง่ายๆว่าห้าหนึ่งเข้าทั้งเล่มนะ งวดนี้หก ไม่รู้จะหกอะไรนะผมว่าเข้าทั้งเล่มอีกนั่นแหละ เนี่ย หก นะครับอาลักษ์ก็สองหกเก้า สามหกเก้า งวดนี้แทบไม่ดูไม่ต้องดูเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเล่มอื่นๆผมก็จะให้ดูนิดเดียวมันให้ แต่พอมาเล่มนี้ก็อยากให้ดูละเอียดหน่อย เพราะว่าเขาดึง ดึงเด่นให้เราชัดเจนนะครับ เอ ฟ ซี นะ สามหกเก้านะสามหกเก้านะ อาจารย์วาสนาก็หกนะสามอาราบีสามกับหกตรง นี้สามเก้าแล้วก็หก สามหกขาดเก้าเพราะฉะนั้นดึงไปที่หกกับสามนะ เอฟ ซี โอเคครับกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกัน งวดนี้จะฝากไว้ตรงไหนแล้วเอาตรงนี้ดีกว่านะ เพราะมันคุมทุกตัวที่ที่ในเล่มนี้นะสำหรับงวดนี้นะ นี่ นะ เอาไปดูเป็นการบ้านแล้วคิดให้ละเอียดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยก็แล้วกันนะครับเป็นการเสี่ยงชอบค่อยจัดขัดไปดูเล่นต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี